เกาลัด ยิ่งเก็บก็ยิ่งมันค่ะ เพราะว่ามัน <laughs> ตอนแรกว่าจะพอแล้วนะ แล้วพอเห็นลูกสวยๆเนี่ยมันก็ อดใจไม่ไหวอ่ะก็เลยต้องมาเก็บอีก เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ยในนี้ เอาไม่ได้ อุ้ย เยอะมาก อ่ะ นี่ค่ะเอออย่า ดูสิลูกสวยๆโตๆทั้งนั้นเลยเนาะ ไม่มีไม้นะ โตโตโตสวยๆงามๆนี่ค่ะ นี่ อุ้ย ตอนนี้ตะกร้าเต็มแล้วต้อง ใส่ในถุงค่ะ เก็บใส่ถุงเลย โหดูตรงนี้ค่ะ นี่ เอ้ย นี่ นี่ <coughs> เว้ย จะเลิกเก็บก็เลิกไม่ได้ เพราะว่ามันยิ่งเจอเยอะ มันก็ อยากจะเก็บ โชคดีนะวันนี้อากาศมันดีค่ะ อุ้ย นี่นะ หูยลูกนี้ หมดอัน มีคนอยู่ฝั่งนั้น ยิ่งเก็บยิ่งมัน เกาลัดป่านี้ นี่ ลูกนี้ใหญ่มากค่ะ โอ้ย หัว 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 ตรงนี้ก็เยอะ เก็บยังไงหมด เก็บยังไงให้หมด <laughs> นี่ อุ้ย เสียว วันนั้นคั่วเกาลัด อ้ายะ ตก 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 คั่วเกาลัดในกระทะปกตินะคะ แล้วมันระเบิด <laughs> แตกกระจุยกระจายเต็มครัวเลยวันนั้น นี่ค่ะทุกคน นี่ คนที่นี่เขาไม่ค่อยมาเก็บกันนะ ข้างหน้านี้ก็คือเป็นเกาลัดที่เก็บมาได้สำหรับวันนี้ค่ะนี่ ลูกใหญ่ๆตัวโตทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็มาอยู่ในบ้านแล้วค่ะ หนึ่ง สอง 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 สองอะไรเนี่ย สองถาด แล้วก็สองกระด้ง นี่ได้เยอะเลยค่ะวันนี้ แล้วอันนี้สองถาดนี่ก็เป็นที่เก็บมาตั้งแต่รอบแรกก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แต่ว่านี่ก็เตรียมหม้อไว้สำหรับจะคั่วนะ จะคั่วเกาลัดวันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ วันนี้คั่วสองอันนี้ก่อน เดี๋ยวอันสามสี่อันนี้เดี๋ยวค่อยอีกสัก 3-4 วันค่อยจะคั่วค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้ให้มันเหี่ยวๆก่อนนิดนึง ค่อยเอามาคั่ว นี่ค่ะ ก็มาสรุปเกาลัดให้ดูนะคะ สำหรับเกาลัดที่เก็บมาในวันนี้ รอบที่สองใน ไม่ใช่รอบที่สองสิ สำหรับสองรอบเลยที่ใส่ในตะกร้า แล้วก็ใส่ในถุง ถุงกับข้าวมาค่ะ นี่ ได้สองกระด้ง แล้วก็สองตะกร้านี้ ตะกร้าพลาสติกนี่ค่ะ กระจาดหรือเปล่า เรียกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เรียกภาษาไทยไม่ค่อยถูก ก็นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ